ตำรวจเดี๋ยวรอดูผลการสอบสวนต่อนะ
ค่ะ
ขณะที่เรามาดูประเด็นเรื่องเรือหลวงสุโขทัยผมไม่เคยลืม ยังเกาะติดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้การค้นหายังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากการทำบุญที่ส่วนกุศลให้กับผู้วายชน จากเหตุเรือหลวงสุโขทัย เมื่อวานนี้มีการทำบุญนะครับในส่วนของท้องถิ่น กับทางด้านของบริษัทท่าเรือประจวบ ท่านในอำเภอ มาบอกกับกองทัพเรือว่านี่จัดทำบุญสักหน่อยเถอะ ขณะเดียวกัน พลเรือโทพิชัย ซึ่งท่านดูแลรับผิดชอบในพื้นที่อยู่ณขณะนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ท่านบอกนะครับว่าการค้นหา ยอมรับนะ ยิ่งนานวันการค้นหาก็จะยากลำบากขึ้นเพราะเป็นทะเลเปิดแต่ยังค้นหาต่อเนื่อง ตอนนี้ไล่สุราษฎร์ธานีลงไป ภารกิจ ยังต้องค้นหาต่อทั้งกลางวันกลางคืน ท่านผู้ชมฮะ ประเด็นที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ก็คือการค้นหาอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะ พยายามจะเข้าไปสังเกตสังการในเรือ เหลืองสุโขทัยที่อับปางอยู่ใต้ทะเลแต่ ไม่สามารถเอานักประดาน้ำเข้าไปในเรือเพราะอะไรน้องไบรท์
อืม
เพราะว่า มันมีความอันตราย
คลื่นคลื่นใต้น้ำค่ะค่อนข้างแรงนะคะดังนั้นอาจจะทำให้เรือหลวงสุโขทัยที่ตั้งอยู่เนี่ยพลิกคว่ำได้ค่ะ
รวมถึงพอเข้าไปอาจจะหลงน้ำ
ค่ะ
เป็นอันตรายสำหรับนักประดาน้ำถูกไหมน้องไบรท์ อันนี้อีกอันหนึ่ง ขณะที่ตอนนี้ ผู้เสียชีวิตเนี่ยยี่สิบสี่ รอการยืนยันอีกหนึ่งรายซึ่งจะเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ว่าเป็นใคร
รอผล ดี เอ็น เอ อยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้แน่นอนที่ต้องตามดูกันต่อไปก็คือกองทัพเรือ กำลังดำเนินการมีกรรมการพิจารณาแนวทางกู้เรือหลวงสุโขทัย มีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.กองเรือยุทธการเป็นประธาน บทสรุปเนี่ย เลือก ที่จะใช้วิธีกู้ขึ้นมาทั้งลำโดยจะรักษาสภาพเรือให้สามารถใช้งานต่อไปได้ด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ให้แยกส่วนหรือตัดชิ้นแยกเรือเพื่อนำขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันยาก คือตั้งใจจะกู้แบบขึ้นมาทั้งลำเลยน้องไบร์ท
ใช่แล้วเอาให้ใช้งานต่อได้อะนะคะ
ไม่ให้เกิดความเสียหายไม่ตัดส่วนหนึ่งส่วนใดออกเพราะฉะนั้นมันจะยากหน่อย ตอนนี้เนี่ยกำลังหาข้อสรุปเรื่องบริษัทที่เข้ามากู้ซากเรือสุโขทัย งบประมาณจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่น้องไบรท์
หนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
อืม
หนึ่งร้อยล้านบาทโดยประมาณนะคะ
เดี๋ยวก็ตามดูกันต่อครับทุกผู้ชมฮะกู้คน แล้วก็มากู้เรือกัน เรือหลวงสุโขทัย ผ่านไปก็ใกล้จะหนึ่งเดือนเต็มทีแล้ว และเรามาประเด็นไหนต่อน้องไบรท์